สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังสือเปลี่ยนชีวิตพอดแคสต์ วันนี้ผมจะมาพูดถึง การปลดล็อกความกลัวนะครับ ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ตัวผมเองก็มีความกลัวอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องปลดล็อกความกลัวก่อน โดยการมองทะลุความกลัวเหมือนในนิทานที่เล่าขานกันมา ความจริงที่ถูกบิดเบือน ได้รับการขยายความอย่างยอดเยี่ยมในนิทานโบราณ โดยเพลโต นักปรัชญาชาวกรีก นิทานพูดถึงนักโทษหลายคน ที่ถูกจับขังอยู่ในถ้ำตลอดชีวิตของพวกเขา นักโทษเหล่านั้นถูกล่ามโซ่ตรวนในลักษณะที่ไม่สามารถขยับหัวหรือขาได้ ถูกตรึงให้จ้องบนผนังถ้ำตลอดกาล ด้านหลังของพวกเขามีเปลวไฟที่พวยพุ่ง สิ่งที่คั่นกลางอยู่ด้านหลังนักโทษและอยู่ด้านหน้าเปลวไฟ คือทางเดินและขอบทาง บนทางเดินที่ซ่อนอยู่หลังขอบทางนั้น นักเชิดหุ่นหลายคนได้ทำรูปร่าง วัตถุ และรูปทรงต่างๆ สะท้อนเงาของพวกมันขึ้นไปบนผนังถ้ำของนักโทษ นักโทษนั้นไม่เคยเห็นคนเชิดหุ่นหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังพวกเขาเลย จะเห็นก็แต่เงาบนผนังเท่านั้น เพราะว่าเงาเหล่านี้คือความจริงเพียงสิ่งเดียวที่นักโทษรู้ พวกมันจึงเข้าใจไปอย่างผิดเพี้ยนว่าเป็นเรื่องจริงและมีตัวตน แทนที่จะเป็นความจริงแท้ที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง นิทานโบราณที่เล่าขานกันมาตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้ว กลับสอดคล้องกับเรื่องราวในปัจจุบันอย่างเหมาะเจาะ ทุกคนคงจะเห็นนะครับว่า ที่เราได้เจอทุกวันนี้คือสิ่งที่เราจะได้รับ โดยที่ว่าชีวิตเราไม่สามารถทะยานก้าวผ่านสิ่งที่เรากลัวได้ เพราะว่าเราถูกปลูกฝังกันมาอย่างยาวนาน ต้องทำตามคนอื่น เวลาเราทำแตกต่างจากนี้ เราก็จะโดนว่าหรือว่าโดนจ้องจากคนจำนวนมาก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ความกลัว อย่างผมทำงานประจำใช่ไหมครับ ผมต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีโอกาสได้ดูโลกภายนอกเลย เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงในที่ทำงาน มีแต่แสงไฟ พอออกนอกโรงงานก็มืดพอดี ตื่นเช้าก็มาทำงาน ถึงบ้านก็มืด วนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นประจำ ผมก็หาทางที่จะออกจากชีวิตในวงเวียนแบบนี้ครับ ก็คือการมีอิสรภาพทางการเงิน สิ่งแรกเลยก็คือการหาความรู้ครับ ผมว่าความรู้ที่ดีที่สุดของผมก็คือหนังสือครับ ถึงว่าราคาหนังสือจะแพงแต่มันคุ้มที่จะแลกกับความรู้ที่ผมจะได้รับเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน ผมว่าทุกคนก็อยากมีอิสรภาพทางการเงินเหมือนกันกับผม ลองทำดูนะครับ ว่าเรากลัวสิ่งไหนให้เราเอาความรู้ หรือว่าเราหาความรู้เพื่อว่าจะชนะสิ่งนั้นที่เรากลัวนะครับ ลองเอาปรับใช้กับตัวกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ